นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโคม LCI นะครับ ตัวใหม่จากทางร้านนะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับวงแหวนก็จะสวยขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับ อีกฝั่งเหมือนกันนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวโคม LCI เลยครับ ตัวนี้เปลี่ยนจากฮาโลเจนมาเป็น LCI แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW F30 คันนี้นะครับ มาให้เราแปลงโฉมโคมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโคมเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวฮาโลเจนนะครับ เป็นตัวโคมเดิมของลูกค้านะครับ เป็นตัวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เรามาดูอีกฝั่งครับ นี่นะครับ อีกฝั่งเหมือนกันนะครับ ตัวโคมเดิมตัวนี้นะครับ เป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นตัวโคมฮาโลเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวโคม LCI นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากที่เราแปลงโฉมเป็นโคม LCI เสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแปลงโฉมไฟหน้าให้ลูกค้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโคม LCI นะครับ ตัวใหม่จากทางร้านนะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับวงแหวนก็จะสวยขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับ อีกฝั่งเหมือนกันนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวโคม LCI เลยครับ ตัวนี้เปลี่ยนจากฮาโลเจนมาเป็น LCI แล้วนะครับ นี่นะครับวงแหวนสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาแปลงโฉมไฟหน้านะครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ